สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนาภรณ์ แต่สกุล รหัสนิสิต 67365140 นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแสดงวิธีการหาคำตอบของโจทย์ที่กำหนดมาให้นะคะ ก็คือ อินทิเกรต 5 ถึง 6 ของ sin 6.5x บวก cos 2.5x dx นะคะ โดยเว็บที่เราจะใช้นะคะก็คือเว็บของ Wolfram Alpha นะคะ ซึ่งตัวของเว็บนะคะก็จะมีรูปลักษณะแบบที่เห็นเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องหมายที่ใช้บ่อยๆ การหาเศษส่วน รูทเลขยกกำลังอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนในนี้นะคะก็จะเป็นการหา diff การหาอินทิเกรต แล้วก็การหาลิมิตนะคะ โจทย์ของเราก็คืออินทิเกรต 5 ถึง 6 นะคะ เราก็ใส่เลขลงไป 5 แล้วก็ 6 นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นวงเล็บ อันนี้นะคะก็จะเป็นการใส่เครื่องหมาย sin cos tan นะคะ 6.5x บวกกับ cos 2.5x dx นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตรวจทานนะคะว่ามันตรงกันหรือเปล่า แล้วเราก็กดคำนวณค่ะ ซึ่งคำนวณของเรานะคะได้มาเป็น 0.317 นะคะ นั่นก็คือคำตอบนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงกันนะคะ